นี้ยังไม่จบโชว์ผมเลยอะ
เอาก็ทีคุณยังขึ้นมาเลยใช่ไหม
เอาผมไม่ให้พูดว่าเกินนำหรือว่าอะไร
เอาไม่ต้อง เวลาไม่พอแล้ว
เอาเหรอ
ไปให้ขอกระดาษที่ช่วยเขาหน่อยแล้ว
ซับหน้านิดนึงครับ
นี่ที่ช่วยจัมโบ้เช็ดเขาหน่อย
อาจจะพูด
เช็ดแรงไม่ได้นะครับพี่
ทำไมท่าไม่เห็นเหมือนวันนั้นเลยวะ วันนั้นที่มีสาวๆมาเช็ดให้ได้อย่างเงี้ย ท่าแบบ
วันนั้นกับวันนี้มันก็ไม่เหมือนกันความเหนื่อยความอะไรไม่เท่ากันวันนั้นมันเหนื่อยมาก
อ๋อ ไม่ใช่เพราะเป็นผู้ชายอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ครับผมบ้ากับน้องกับนุ่งน้องอุตส่าห์เช็ดให้เราจะมารังเกียจน้องต่อหน้าได้ไงใช่ไหมเฮ้ย
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มาวันเดี๋ยว
เดี๋ยวนะพี่สายตาที่มองแบบเมื่อกี้มันไม่ใช่
ดี
ดีไหม
ดีครับเห็นไหมผมพูดถูกใช่ไหมฮะ เห็นไหม
ไม่ทุกคนใส่หน้านะหรือพี่สะบัดผมเมื่อกี้พี่สะบัดผมหรือว่า
entertain แบบว่า พอดีเขาร้อน
เอาเลยโหแล้วจังหวะดีมาก
ใช่ใช่
ใช้ได้ไหมกี้ใช้ได้ไหม เราก็ตกใจไง
นี่แหละครับต้องบอกว่านี่เป็น entertainer ที่ อันดับหนึ่งของ The Star เลยทีเดียวจัมโบ้เชื่อยัง
เชื่อครับพี่
ไปฝึกท่าเต้นเข้ามาเลย
ตายถ้างานไหนไม่ได้พัง
รับรองงานเพียบ งานเพียบ
โบลองดูลอง
เดี๋ยว
เดี๋ยวกูถามคำเดียวนะอะไรวะเมื่อกี้นะ
ใส่โยกไงพี่
มันเป็นพุทธ
ย่อมันต้องมีหลักต้องแน่นหลักเนี่ย
ยังไงมันเยอะ
แล้ว
โอ้โห
หลักก็ต้องไว้หลักเนี่ย แล้วหน้าอย่าไปมันมากเอาหน้านิ่งๆหน้าแบบ
เฮ้ยได้อยู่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 
กวนส้นเท้าเขาชอบนิดนึงหน้าแบบ นี่ใส่ย่อ
เดี๋ยว
ไม่ยากนะ
ผมว่าไม่ต้องไปสอนอะไรหรอกมันไม่มีใครทำเหมือนคุณเลยจริงๆคือคนเดียวทำมาดีแล้วคนอื่นทำมาไม่ work
เอาก็เผื่อน้องอยากไปทำไปใช้บ้าง
จัมโบ้จะไปใช้เหรอ
สิ่งดีๆพี่ก็แนะนำ
ก็อยากอยู่ครับพี่
ก็อยากอยู่นะ
ขอแค่อย่างเดียวท่านี้ใช้ให้ถูกที่ถูกวิธี
ที่ไหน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 
ส่วนใหญ่พี่ก็ใช้บนเวที
ที่บ้านใช่ไหมที่บ้านใช่ไหม
ใช้อะไรล่ะไม่ใช่
อะไร นี่ต้องบอกว่าเวทีใช้ท่านี้ไงอยู่บ้านใช้ท่าอื่นมีลึกล้ำกว่านี้อีก
ท่านี้ใช้ที่โรงแรมผมอะ
ทำอะไรครับ
มีงานโรงแรมมีงานโรงแรมเมื่อของโรงแรม
อ๋องานที่โรงแรม
โรงแรมที่บุรีรัมย์มานะ เฮ้ย เฮ้ยเปล่าไม่ได้พูดอะไรวะ
บุรีรัมย์อะไร
เฮ้ยลืม
เปลี่ยนเรื่องครับผมเปลี่ยนเรื่องครับเปลี่ยนเรื่องคุย
เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีอะไรครับ
เนี่ยไปอำจนคนเขาคิด
พอดีวันนั้นมีงานที่บุรีรัมย์ครับแล้วตั้มเขาเหมือนกับว่างานเลี้ยงไงสาวๆเขาเยอะเขาก็เลยแบบมันเต็มที่เลยไปหน่อย
ก็เต้นเต็มที่บุรีรัมย์งานสนุกงานนี้ก็สนุกเหมือนกัน
ครับจริงเหรอฮะ
จริงครับผม
นี่ข้างหน้าเขาบอกเช็ดเช็ดเถอะครับเช็ดเถอะเช็ดเถอะเช็ดหน่อยเช็ดหน่อยโอ้ยผมเสียแล้ว
พี่พูดอะไรเอาแล้วแต่พี่เลย
ผมเสียแล้วดึงขึ้นหน่อยดึงขึ้นหน่อยโอ้โห ตายแล้ว
เหนื่อยจริง
โอเคนะ ครับอ่ะโอเค
สาวตะโกนขึ้นมาเฮ้ยมึงเข้าเพลงเลยแล้ว
มันจะรีบไปเหรออ๋อมีงานต่อมีงานต่อ
วิ่งงาน วิ่งงานวิ่งงาน วิ่งงานวิ่งงาน
โอเคโอเคนี่ผมบอกแล้วไงว่าให้รีบๆเออนะ
เออ
พี่อย่ายาวเลยครับพี่รุจ
โอเคครับจัมโบ้ครับ
ครับผม
ฝากอะไรแฟนๆหน่อยฮะ
เดี๋ยวเสียหาย
ก็ฝากติดตามจัมโบ้คนนี้ด้วยนะ
โอ้สุดยอดนะนั่นอะไรนะฝากจัมโบ้เดียวเหรอเอาฝากไม่ฝาก
จัมโบ้เอ็งพูดอะไรก็ได้อย่าให้เขาขัดมันจะยาวเอ็งพูดดีๆไปก่อนตอนนี้พูดดีๆพูดดีๆพูดดีๆไปมันยาวมันยาวพูดดีๆ
ดีนะดีดีดี เอางี้
ก็ฝาก
เดี๋ยวเราค่อยฝากดีกว่า
โอเคครับพี่เอามาร้องเพลงก่อนดีกว่า
เอาอีกสักเพลง เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ ข้างหลังมือหน่อยจ้ะ มือหน่อยนะพี่จ้ายกขึ้นมาไม่ต้องอายแฟนจ้ะ
แค่นี้แหละฮะ
ยกไปเลย เราไม่รู้อะไรทำให้เราได้มาพบเธอวันแรก ยังคงคิดถึงและรอวันเวลาที่เธอจะพูดตรงๆว่ารักกันหมดใจก็วันและคืนที่พ้นไปใจก็ได้รับฟังกัน ว่ายังไงจ๊ะมีแต่ฉันก็มีแต่เธออยู่ด้วยกันเท่านั้นในโลกใบนี้นั้นมีแค่เราที่อยู่ด้วยกันสองคนกระซิบฉันเบาๆเอาฉันไม่ต้องอายว่าเธอรักฉันแค่ไหนอยากรู้ One two three four I love you 6 7 8 9 I love you every day and night I love you oh my darling oh my darling you โอ้ย ข้างหน้าเลยไหมข้างหน้าเลยไหม สงสารเด็กนิดนึง พี่บอกอยู่ใกล้ๆกู
ก็
ก็ไม่รู้ทำไมวันทุกวันที่ผ่านไปพ้นเลยไปใครสักคนยังคงคิดถึงและรอวันเวลาที่เธอจะพูดตรงๆว่ารักกันหมดใจทุกวันและคืนที่พ้นไปหัวใจจะไม่ได้รับฟังกัน ว่ายังไงจ๊ะว่ามีแค่ฉันก็มีแต่เธอที่อยู่ด้วยกันเท่านั้นบนโลกใบนี้นั้นมีแค่เราที่อยู่ด้วยกันสองคนกระซิบฉันเบาๆเอาสิไม่ต้องอายว่าเธอรักฉันแค่ไหนอยากรู้ One two three four five รักกันแค่ไหนส่งเสียงเท่านั้น 7 8 9 รักกันแค่นี้เหรอ Day and night I love you ไม่ได้ ไม่ได้อยู่แค่เธอด้วยกันเท่านั้นในโลกใบนี้แค่เราด้วยกันสองคนกระซิบฉันเบาๆเอาสิไม่ ต้องอายว่าเธอรักฉันแค่ไหนอยากรู้ อาจจะเหมือนว่าเราเพียงผ่านผ่านมาพบเธอไม่ใช่วันนี้ความจริงเราไม่ได้รักเมื่อไร ขอเธอเธอเธอไปฉันต้องรอรอรอแค่นับไป one two three 6 7 8 9 I love you every day and night I love you oh my darling oh my darling I love you 6 7 8 9 I love you every day and night I love you oh my darling oh my darling you
สุดยอดมากครับผม